ป้า คอมลูกค้าซ่อมเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ นี่ครับ
ใครซ่อมคอมเครื่องนี้ ข้อมูลผมหายไปไหน
ผมเองครับ
คุณรู้ไหมว่าข้อมูลที่หายไปมันมีมูลค่าขนาดไหน
เดี๋ยว ผมจะรับผิดชอบเองครับ
ใช่ คุณต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว ผู้จัดการอยู่ไหน ไปเรียกผู้จัดการมา
ใจเย็นๆก่อนนะคะลูกค้า ตอนนี้ผู้จัดการออกไปข้างนอกนะคะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวให้น้องไปตามให้ ฝ้าออกไปรอข้างนอกก่อน เดี๋ยวฉันเคลียร์ให้
ว่า
หัวหน้าคะ ตอนนี้เรากู้ข้อมูลกลับมาได้แล้วค่ะ
ข้อมูลทั้งหมดในคอมผมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไฟล์ทั้งหมดเลย
ค่อยยังชั่ว ขอบใจนะครับคุณหวาน เดี๋ยวผมจะกลับไปตอนนี้แหละ
ฉันต้องขอโทษลูกค้าแทนพนักงานด้วยนะคะ เรื่องความเสียหายเดี๋ยวทางบริษัทจะรับผิดชอบทุกอย่างค่ะ
ไม่เป็นไรครับ เพราะตอนนี้ลูกน้องผมกู้ข้อมูลได้แล้ว ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ ที่เมื่อกี้ใจร้อนเกินไปหน่อย
ไม่ได้นะคะ ถ้ามันเกิดความเสียหายขึ้นมาแล้ว ทางบริษัทของเราต้องรับผิดชอบค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ติดใจอะไร แค่ได้ข้อมูลคืน ผมก็โอเคแล้วครับ งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ เรื่องเมื่อกี้ผมต้องขอโทษคุณอีกครั้งนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ นี่นายไปทำยังไง ถึงปล่อยให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ ลูกค้าเขาเรียกร้องค่าเสียหายมา รู้ไหมว่าเท่าไหร่
เท่าไหร่ล่ะครับ
40,000
40,000เลยเหรอครับ
ใช่ แต่ฉันคุยกับลูกค้าแล้วเขาแค่15,000แต่นายไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันเอาเงินของฉันจ่ายให้แล้ว ถ้าเงินเดือนนายออก นายค่อยมาคืนฉัน
คุณนุ้ยครับ ผมขอแบ่งจ่ายเป็นงวดงวดละ2,000ได้ไหมครับ
5,000ไม่ได้หรอ ฉันก็ต้องใช้เงินเหมือนกันนะ
เออคือ ลูกผมเพิ่งเข้าโรงเรียนนะครับ ผมต้องส่งเงินกลับที่บ้านด้วย
งั้นเดี๋ยวฉันจะไปบอกผู้จัดการว่านายทำข้อมูลลูกค้าเสียหาย รู้ใช่ไหมว่าจะโดนอะไร
คุณนุ้ยครับ อย่าบอกผู้จัดการเลยนะครับ
ปล่อย
เกิดเรื่องอะไรขึ้น ไหน เรื่องเป็นยังไง
คือเมื่อวันก่อนนะคะลูกค้าเอาคอมมาซ่อมแล้วฝ้าก็ทำข้อมูลลูกค้าหายฉันก็เลยตักเตือนฝ้าไปนะคะ
บริษัทผมเปิดมา10 ปี และพวกคุณทั้งสองคน ก็เป็นคนมีประสบการณ์ทั้งคู่ ผมคิดว่าการที่ข้อมูลลูกค้าจะหายเนี่ย มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เว้นแต่ว่า จะมีการกลั่นแกล้งกัน จริงไหมครับคุณนุ้ย
จริงค่ะเดี๋ยวฉันจะไปตามสืบให้ เรื่องนี้เดี๋ยวฉันจัดการเองค่ะ
แล้วถ้าคุณเจอตัวคนทำผิดแล้วเนี่ย คุณจะจัดการยังไงล่ะครับ
ก็ไล่มันออกไปเลยค่ะ คนแบบนี้เลี้ยงไว้ก็เปลืองข้าวสุก
งั้นเรามาดูกัน
ฉันลบภาพกล้องวงจรปิดหมดแล้วนี่นา มันมาได้ยังไง
คุณช่วยอธิบายผมหน่อยได้ไหม ว่าคุณไปทำอะไรตรงนั้น
คือฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ ฉันก็แค่จะไปดูว่าฝ้าเขาทำงานถึงไหนแล้วแค่นั้นเองค่ะ คุณตั๊ดคะ ฉันว่า
หยุดแถได้แล้ว คุณคิดว่าผมไม่รู้เหรอว่าคุณทำอะไรลงไปบ้าง ผมอุตส่าห์ยกตำแหน่งหัวหน้าให้คุณ ผมผิดหวังในตัวคุณมากนะ คุณนุ้ย
คุณตั๊ดคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ต่อไปนี้ฉันจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ
นี่เป็นเงินเดือนเดือนสุดท้ายของคุณ แล้วก็ใบลาออก ผมเซ็นให้เรียบร้อยแล้ว คุณเอาไปยื่นที่ฝ่ายบุคคลได้เลยนะ
แต่คุณตั๊ดคะ
ไม่มีแต่ คุณฟ้า ต่อจากนี้ ผมจะแต่งตั้งให้คุณเป็นหัวหน้าแทนคุณนุ้ย และผม จะให้ค่าตำแหน่งคุณ คุณจะทำไหม
ได้ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผู้จัดการ
คุณฟ้า คุณจำไว้นะ ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน คำนี้ ยังใช้ได้เสมอ